วันนี้ไลฟ์หัวค่ำใช่ อันนี้คือเรียกว่าหัวค่ำของวัยรุ่นนะฮะ ถ้าใครบอกว่าดึกนี่คือแก่แล้วนะ <laughs> โอ้ กระต่ายบิน เฮ้ย นี่เพิ่งเคยเห็น อ้าว ไปแล้ว หลุดโลกแล้ว ในอวกาศแล้ว โอ้โหอลังการ เฮ้ย อลังการ อันนี้อลังการสุดแล้วที่เคยเห็น ไอไอ Lion King กับเมื่อกี้กับกระสวยอวกาศอะ มีใครอัดหน้าจอทันไหม <laughs> มีใครอัดทันไหมนั่น ผมเห็นถามกันอยู่ว่าใครอัดหน้าจออะไรทันไหมอะไรอยู่ใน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 แอปแอปดำ <laughs> นี่ไงอัดดีอัดดีอัดดี ไปแล้ว ไปนอกโลกแล้ว เออเสียดายอยากไปดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลมมากอะผมแบบ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าพลาดมากอุตส่าห์มาอยู่กรุงเทพโอ้ขอบคุณครับรถไฟมาแล้ว คือเห็นแค่คอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ก่อนหน้านั้น หมีเนยคืออะไรอ่ะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณปืนแบงค์ วันนี้ร้องเพลงไหมยังไม่รู้เลยครับ feel ตาม feel โอ้ขอบคุณ บังไฟ ไออันอันแรกๆไอ้ใหญ่ๆอ่ะมันคือบังไฟเฮ้ยเฮ้ยนี่สวย โอ้นี่สวย โอ้โคตรเท่นกฟีนิกซ์ เฮ้ยนี่สวยนี่สวยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เท่เลย นกฟีนิกซ์ใช่ไหม โคตรเท่ อ้าว แม่มังก่อน ตัวพูด โอ้ยนี่เท่ ไบเกอร์ครับ เฮ้ยนี่สวยอันนี้สวยเมื่อกี้อันนี้อันนี้อันนี้อันเมื่อกี้ไอ้ขับรถอะ ลองผมเลื่อนอยู่ทั้งวันอ่ะผมก็เหมือนทุกคนอ่ะผมก็จับโทรศัพท์อยู่ทั้งวันอ่ะผมนั่งซ้อมเพลงไปผมก็นั่งกดไปเฮ้ย อะไรอีกอ่ะ ประวานโทรศัพท์ บูให้กระเป๋ายังเคยห้อยไปแล้วครับแล้วกลัวแบบ ก <laughs> ลัวมันดำผมก็เลยเอาไปห้อยไว้ตรงหน้าตู้ตู้เสื้อผ้า <laughs> มันจะมีที่แขวนอยู่เป็นแบบเรียงๆกันก็ไปห้อยๆไว้เฮ้ยนี่เท่นี่ไงนี่ไงที่บอกว่าเท่ อ้าวไปแล้วเหรอ แต่ที่หนึ่งในดวงใจผมยังเป็นนกฟีนิกซ์ ต่อเติมให้มีห้องอีกห้องหนึ่ง ชอบทานอาหารเวียดนามไหมชอบครับ ชอบกินไอเนี้ย ที่เป็นขนมปังเฮ้ยอะไรอีกอะ ไปแล้วนี่ของแท้นี่บังบังไฟ อันนี้แหละบังไฟสิบล้าน ของแท้ มาจากมาทางทางรถไฟไว้ เอ๊ะเอาเรื่อง ไททานิก โอ้ อันเมื่อกี้มีเสียงด้วย ว้าวเลยครับ วันนี้เอฟเฟกต์แต่ละอันคือคนโหดทั้งนั้น เออแต่เมื่อกี้สวยจริง นึกว่าอะไร โอ้อันนี้ก็ หวานแบ๊วเลย ซานต้าขี่ยูนิคอร์น เราดูปลาวาฬไปแล้วปลาวาฬไปแล้วปลาวาฬโทรศัพท์เฮ้ย อันนี้แจม อันนี้ออกไปเหรอไม่แค่นี้เองโอ้ยเมื่อกี้สวยไอ้ไอ้ที่ ซานตาคลอสขี่ยูนิคอร์นน่ะ เออวันนี้สวยๆอย่างนั้นเลย นึกว่าเอาไม่เอาซินเดอเรลล่าเหรอ เหรียญหมดแล้ว อ๋อขอบคุณครับ ช่วยเคาะใจทีคือให้ให้ผมเคาะเหรอ โอ้ แมงกะพรุน ขอบคุณครับ วันนี้จะเคาะให้ถึงหนึ่งล้านใจ ตกใจลิง เข้าป่าแล้ว เฮ้ย ทรงโกคู ใช่มันมีอยู่คนมันมีอยู่ไม่กี่คนเฮ้ยดีกระเท่ โอสปอร์ตมาอีกคันหนึ่งแล้วครับ มีคันเหลืองแล้วก็มาอีกอ๋อมาสองคันเหรอหรือว่ามันเล่นซ้ำ ได้สองคัน โคตรเท่ครับมาอีกแล้วครับ โอ้ วันนี้พี่เป็นเสีย ไม่สั่งขับรถช้าเกินกำหนด <laughs> อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ชิว อันนี้ก็ชิวไป ชอบนมแจมมากนิสัยดีขอบคุณครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่คนดีมากครับก็เป็นคนทั่วไปธรรมดา ถ้าดีกว่านี้จะไปบวชแล้วนะ โอ้ โอ้ไปดาวอังคารเหรอครับ สวัสดีชาวโลก อ่าขอบคุณครับมีแหวนให้ด้วย โอ้เนี่ยเนี่ย Lion King ของแท้เนี่ย โอ้อย่างสวย Lion King มันสวยภาพมันดูสมจริงมันเหมือนคล้ายๆแบบตอน ตอนลิงอะตอนคิงคองออกมาอ้าวอันนี้ก็สวยว่ะแคปเลยแคปเอ้ยไม่ใช่อัดนะอ้าวอัดไม่ทันนะไปแล้ว รู้วิธีแรกของขวัญยังรู้แล้วครับมันต้อง มันเหมือนต้องมันต้องยืนยันอันนี้อ้าวจุดบั้งไฟแล้ว มันต้องแจ้งไปในอีเมลอีเมลเดิมไงอ่ะ ทุกคนบั้งไฟ บั้งไฟกับหัว แค่แบบเราจะไปถอนได้เท่าไหร่แต่ว่ามันถอนได้นิดเดียวอะตอนนี้ <laughs> ไปแล้ว ขับลงทะเลไปแล้วแก๊งนี้ จัดที่ปุนบั้งไฟ ก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะเอาจริงก็น่าไปนะ เนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แคร์แบร์ รอเขาเตะสักพักนั่นแหละ เอาจริงเตะตอนนี้ก็เสร็จประมาณตีหนึ่งอยู่แล้วโอ้ อลังการ นี่มันคือเอเชียทีค เดี๋ยวรอดูเขาเตะลูกเหลืองก่อนถ้ามันแตกอีกก็จะได้ไม่ไม่ต้องเอาไป <laughs> โอ้ขอบคุณครับ ปาวาน สีน้ำเงิน ใช่มันไม่มีเส้นเลยดูใหญ่ มันดำง่ายเลยครับไม่ใช่อะไรหรอก แบบมันมันดูสกปรกอ่ะ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ โอ้มีแต่สีทอง โอ้สวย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  มีสีทองเต็มเลย <laughs> เฮ้ย <laughs> Lion King อันเนี้ยคือ Lion King Lion King เลย Lion Cat มันไม่ใช่ Lion King ลูกคือแมว หน้าหน้าลูกสิงโตคือแมว ไม่ภาพที่ผมคิดในใจคือแบบ อ๋อสิงโตคู่เป็นสิงโตแบบตัวใหญ่ๆคู่กันวิ่งกันมาของไม่ใช่ อ๋อขอบคุณครับ ฟูลลี่เลยเหรอ เอ๊ะอย่างเท่ วันเกิดปีหน้าเกิดจัดแข่งกีฬาสี ถามแม่แม่ยัง <laughs> แจมงงอย่างยังครับผมนอนมาเป็นสิบชั่วโมงเลยครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋อ คือไปบนใช่ไหมไอ้ที่ผมเห็นยอดโอนโอนเข้ามาเนี่ยคือไปบนแล้วได้แล้วก็ โอนเข้ามาเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ยมาบอกปีเกิดอะไรกันเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วเนี่ย หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวถ้าแม่เมื่อกี้โผล่มานะ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์อย่างเงี้ย เออเหมือนเหมือนเหมือนเรากำลังแบบ <laughs> มีกิจกรรมอะไรกัน <laughs> โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ขอบคุณครับ ทำไมมงกุฎมันไม่อยู่ตรงเนี้ย ไม่เข้าใจถ้าสมมติแบบเขาทำมาแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันจะสวยมากเลย แต่วันนี้เม้นไหลเยอะเยอะดิโอ้โหดูโยนของขวัญกันมาดิ แต่ละอันนู่น เป็นไงล่ะ อลังการงานสร้างทั้งนั้น โหดเกินไปไหมคุณ หลานเราจ้าเฮ้ย ขอบคุณหงครับ ขอบคุณผู้ครับ ปลูกดอกไม้ครับขอบคุณดอกไม้ครับขอบคุณหมีครับ ไม่อ่านเราเลยเอ้าก็อ่านนี่ไงแจมไม่ใช่เจม หง โอ้ขอบคุณครับ จะแข่งกันทำไมน่ะ ผมชอบคันข้างซ้าย เท่ดิสองประตู เอ้าทำไมหลุดรางงั้นน่ะ <laughs> แล้วแบบ รางนี้ไปดี <laughs> ขับแรงไปก็เลย อืม หน้ากากทุเรียนเหรอ หน้ากากทุเรียน ทุเรียนสามตัวโดนกินไปแล้ว น่ารักดิ โอ้
Okay, let's go.
ไปแล้ว เดี๋ยว เอา เล่นแค่นี้เองเหรอ จ๊อกจ๊อกเข้ามาไม่ทันวันนี้เขาส่งติ๊กเกอร์กันแบบอลังการงานสร้างมากห้องผม วันนี้คือแบบสุดยอดมากอะ มาไม่ทันเลย เมื่อกี้เขาส่งอลังการน่านเห็นไหม มาอีกแล้วกระจกส่องจ๊อก มีบั้งฟงบั้งไฟด้วยวันนี้ เฮ้ย แมวกับแมวสองตัว ฮะไม่ใช่นะมันสิงโตกับเสือ เมื่อกี้ น่า ล็อกมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำไมกวางร้องเหมือนวัว <laughs> โอ้ยขอบคุณครับ กระจกสองจ๊อก อ๋อเมื่อกี้กวาง กวางอลังการมากกวางร้องกวางร้องเหมือนวัวเลย พี เค นี่ก็ต้องทำอะไรบ้าง คือนั่งคุยกันกับเขาเฉยๆอย่างเงี้ยหรอหรือว่ายังไงคือเฮ้ย จ๊อกมาอีกแล้ว ดูไหมเนี่ยอยู่ดูไหมเนี่ยบั้งไฟอ่ะ คิงมาเป็นไร เฮ้ย อันนี้เพิ่งเคยเห็น หมีตาใส ไปแล้ว ยืนดูลุงกันแล้ว อันดับเก้าแล้ว สุดยอด อุ้ย ประวันโทรศัพท์ โอ้โห โคตรเท่ครับ สวยจัด อ่า ปรบมือไปเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณติ๊กเกอร์ทุกอันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาคุยกัน เยอะแยะ วันนี้สนุก วันนี้สนุกดี วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงแต่สนุก เออ สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลย